สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาแนะนำเพนียดเมืองนะครับ ควรสิใช้แบบใดแน่นะครับ เพนียดแล้วแต่คนชอบนะครับผม สำหรับเกรียงศักดิ์ก็จะเน้นไปที่เถนกวาดลานและความสะดวกเรียบง่ายนะครับผม คือเป็นใบไม้พลาสติกนะครับ มาดูกันครับผม นี่นะครับผม เป็นเพนียดเถนกวาดลานนะครับ ของเกรียงศักดิ์นะครับ นกเขาใหญ่เขยราษีนะครับผม นี่ครับ ก็ต้องแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นเพนียดเถนกวาดลานสำหรับเกรียงศักดิ์นะครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างล่างมานะครับ ตัวนี้ที่นี่นะครับผม เฮ็ดเป็น ตัวนี้ก็เป็นตัวเกาะนะครับ เกาะได้ทุกอย่างนะครับ เกาะไม้ เกาะสายไฟ เกาะหยังได้เบิดนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมาเชื่อมกับตัวข้างล่างนะครับ ใส่สกรูยิงเลยนะครับผม โดยที่บ่ได้นั่นหยังนะครับ บ่ต้องเอาออกนะครับ เพราะว่าเราตัดสั้นๆ ไว้นะครับ ตัวนี้นะครับผม เฮากะ เพราะว่ามันจะเกาะได้ทุกด้านนะครับผม เฮาบ่ต้องไปเลือกว่ามันจะอยู่ด้านใดนะครับ สามารถเกาะซ้ายเกาะขวาเกาะหน้าเกาะหลังได้เบิดนะครับผม ย้อนออกไปด้านหลังก็ได้นะครับ เฮาไม้มันอยู่ตรงกลาง เฮาก็เอาไม้ใส่นี่นะครับ เฮาก็ไปเกาะง่าไม้ใส่นี่ มันก็ย้อนดากออกไป แล้วก็ตัวนี้ก็เด้ออกไปข้างนอกนะครับ เพราะว่ามันจะเสมอนะครับ เพราะว่าแรงดึงจากเสานะครับผม จะลงมาพอดีนะครับผม เบิ่งกันนะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับผม ตัวนี้สำหรับนกนะครับผม นี่นะครับ เราต้องใส่หอยไว้นะครับ หนึ่ง การนกที่กินเหยื่ออิ่ม กินน้ำอิ่ม มันก็จะขันดีนะครับ บ่ได้เลือกว่าไอ้นั่นนะครับ มันก็จะขันอยู่ตลอดนะครับ เพราะว่ามันกินน้ำ กินข้าว กินเหยื่ออยู่ในนี่นะครับผม นี่นะครับ เฮาก็เฮ็ดไว้จั่งซี้นะครับผม ในเมื่อมันกินข้าวอิ่มนะครับ กินอิ่มกินเต็ม กินน้ำอิ่มแล้วมันก็ขันคือเก่านะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ประตูของมันนะครับ ประตูของมันจะมีของล็อกนะครับผม นี่นะครับ อ่ะ นี่ เพราะว่าผม แต่กี้ผมบ่ใส่ของล็อกนะครับ นกได้ เพราะผมเอาเข้าไปนะครับ หัวไม้นะครับ เศษไม้ที่มาค้ำตัวนี้นะครับผม ค้ำตัวนี้มันขึ้นไปเลยครับผม เพราะว่าเอาลงไปหาเทียมันส้นไม้นะครับ ที่เขาตัดไว้นะครับ มันจะมาค้ำตัวนี้นะครับผม ค้ำตัวนี้มันก็จะดีดขึ้นนะครับผม มันก็จะขึ้นไปเลยนะครับผม เพราะว่ายามเฮากองนะครับ บาดนี้ หลังจากมันขึ้นแล้วมันจะบ่ลงมาเองนะครับผม <laughs> นกบินหนีครับผม นกต่อตัวโปรดบินหนีครับ บัดนี้ก็เลยใส่ล็อกนะครับผม ก่อนที่เฮาสิ หลังจากเอานกเข้ากรงเรียบร้อยนะครับผม เฮาก็ล็อกตัวนี้เลยนะครับผม นี่ครับผม ตัวนี้มันก็จะล็อกนะครับ มันจะล็อกนี่นะครับผม เฮาก็กดเข้าไปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโครงหวายนะครับ ของเกรียงศักดิ์นะครับผม ตัวนี้เป็นโครงหวายนะครับ เป็นโครงหวายแล้วก็อันนั้นหวายนะครับผม เฮาก็ล็อกแบบนี้นะครับผม นี่วิธีแนะนำนะครับ เพื่อนๆ สุคนสุผู้นะครับ นกเขาใหญ่เขยราษีก็มาแนะนำนะครับ เพนียดใส่ใบพลาสติก โอเคนะครับ สวัสดีครับผม ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ นี่เป็นการแนะนำนะครับ เพนียดนะครับผม <laughs> เมี้ยนแบบง่ายๆ ก็แล้วกันนะครับ เป็นเถนกวนละนะครับ ขอคำว่าสวัสดีครับ